สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living in Style นะครับ ท่านผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าสีเขียวๆที่อยู่รอบๆตัวผมเนี่ยสามารถทำให้มีชีวิตชีวามีความสุขขึ้นนะครับโดยเฉพาะได้พักผ่อนสายตานะครับอย่างเช่นเมื่อเราต้องจ้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยเราก็ควรหาโอกาสพักสายตากันด้วยนะครับในช่วง Good Health การดูแลถนอมสายตาเด็กไม่ให้เกิดความผิดปกติ มีวิธีการอย่างไรนะครับ และการฝึกสมาธิในวัยเด็ก ทำได้ทุกกิจกรรมนั้นมีอะไรบ้างค้นหาคำตอบได้ในรายการ Living in Style ครับ
ดวงตาเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของร่างกาย ถ้าเกิดความผิดปกติขึ้นมา อาจส่งผลถึงพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กได้ พัฒนาการทางสายตาของเด็กจะเริ่มตั้งแต่ภายหลังคลอด จนถึงอายุประมาณ 9 ขวบ จึงจะสมบูรณ์เต็มที่ การพัฒนาการที่สมบูรณ์ของสายตาก็คือ การมองภาพด้วยตาสองข้างได้ชัดเจน แต่ถ้าในช่วงเวลาดังกล่าว มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับดวงตา ที่ส่งผลต่อพัฒนาการของสายตา ซึ่งหากทิ้งไว้จนเด็กโตมาก และตาหยุดพัฒนาการไปแล้ว จะทำให้ไม่มีการมองภาพเป็นสามมิติ หรืออาจเลวร้ายกว่านั้นก็คือทำให้เกิดการพัฒนาล่าช้าของตา หรือทำให้การมองเห็นของตาข้างนั้นหมดไป
คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตอาการผิดปกติของลูกทางตาได้ จากอาการดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่งคือมีประวัติของครอบครัวที่มีความผิดปกติทางตา อันที่สองในกลุ่มเด็กคลอดก่อนกำหนด เด็กกลุ่มนี้มักจะมีปัญหาของสายตา ตาเขตาเหลหรือต้อกระจกตามมาตอนโตได้ อันที่สาม ในกรณีที่เด็กเริ่มจ้องมองแล้วไม่มองตามอย่างที่ตอนแรกเคยคุยไว้ นะคะ หรือตามเหม่อลอย พวกนี้ก็เป็นความผิดปกติอันหนึ่ง อันที่สี่ก็คือมองไปตามีรูปร่างผิดปกติ เช่นหนังตาตกข้างหนึ่งตาดำไม่เท่ากัน หรือรูม่านตามีสีประหลาดๆอะไรแบบนี้นะคะ อันที่5ก็คือเด็กเวลามองอาจจะหยีตาถ้าเด็กเริ่มไปโรงเรียนหรือว่าเริ่มมองใช้สายตาเนี่ยอาจจะหยีตาไปข้างหนึ่งบ่นปวดหัว หรือออกแดดแล้วหยีตาไปข้างหนึ่ง อันที่6ก็คือเห็นชัดเจนว่าเป็นตาเขตาเหล่แบบคนตาเขตาเหล่ทั่วไปมีทั้งเหล่เข้าและเหล่ออก อันที่8ก็คือตาไม่นิ่งที่เราเรียกว่าตาสั่นนะคะงั้นอาการพวกนี้เป็นความผิดปกติทั้งหมด อันที่9ก็คือเด็กอาจจะบ่นว่าปวดหัวขยิบตาอยู่ตลอดเวลาหรือชอบขยี้ตาอะไรแบบนี้ค่ะงั้นอะไรที่ off norm off สิ่งเขาเรียก off ความปกติของคนทั่วไป หรือผิดปกติจากลูกคนอื่นๆถ้าสมมติมีลูกหลายคนเนี่ยก็ควรสงสัยแล้วรีบเอามาพบแพทย์เดี๋ยวแพทย์จะเป็นผู้ตัดสินให้ค่ะ สาเหตุอันหนึ่งที่พ่อแม่จะหลุดบ่อยที่สุดก็คือพวกที่มีปัญหาของสายตาโดยที่ไม่ทราบว่าลูกมีปัญหาของสายตา นะคะ อาจจะเป็นข้างเดียวที่มีสายตาสั้นเยอะมากเอียงเยอะมากหรือยาวเยอะมากเด็กมีสายตายาวนะคะ สายตายาวนี่ไม่ใช่แบบอ่านหนังสือไม่เห็นนะคะแต่หมายความว่าสายตายาวที่เป็นโรคของสายตาชนิดหนึ่ง พวกนี้ก็จะทำให้การมองภาพตาหนึ่งชัดตาหนึ่งไม่ชัด สมองก็เลือกข้างอีกละก็เลือกข้างที่สบายๆก็เอาข้างชัดไปพัฒนาไป ข้างไม่ชัดก็จะหยุดการพัฒนา ก็จะเกิดภาวะนี้เหมือนกัน งั้นทุกอันเนี่ยเวลาเราจะแก้ตาขี้เกียจคืออันแรกเราต้องไปหาต้นเหตุก่อน ไปแก้เรื่องสาเหตุ พอแก้สาเหตุได้ก็คือมาฟื้นฟูเรื่องสายตา จนทั้งเขาพัฒนาขึ้นเป็นคนที่มีสายตาเท่าๆกันสองข้าง สามารถใช้ตาสองข้างได้ ข้อเสีย ว่าหมอไม่เอาอ่ะ ถ้าลูกตัวเองสงสารลูกร้องไห้ทรมานลูกไม่ทำได้ไหม ได้นะคะ ก็คือตาไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ตาไม่ได้ฝ่อไม่ได้เสียหายอะไร แต่ที่เกิดขึ้นก็คือ ตาคุณตาลูกคุณก็ไม่ได้ใช้ข้างหนึ่ง ก็อาจจะเห็นแค่เลือนลางหรือเห็นแค่เป็นระยะ1 เมตร 1 ฟุตหรือแค่มือโบกหรือเห็นแค่แสงไฟ แต่ลูกตามันก็ยังคงอยู่ แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าบอกว่าไม่รักษาไม่ทำอะไรเลยก็คือร่างกายมีอวัยวะคู่เพื่อเห็นสองตาก็จะเหลือตาหนึ่งซึ่งก็เป็นข้อเสียเปรียบของคนอันที่สองการที่คนเราจะมีสามมิติเกิดขึ้นจะต้องเห็นสองตาที่ดี งั้นลูกคุณก็จะไม่มีภาวะที่เห็นสามมิติ คำว่าสามมิติก็คือไม่เห็นความลึก ก็จะเห็นแค่กว้างกับยาวคือเห็นทุกอย่างแบนๆหมด งั้นพอไม่เห็นความลึกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาประกอบวิชาชีพตอนโตวิชาชีพบางอย่างที่ต้องอาศัยความลึก เช่นการเป็นแพทย์ การเป็นวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับความลึกเกี่ยวกับ dimension หรือ จิตสถาปัตย์หรืออะไรพวกนั้นก็อาจจะทำลำบากนะคะ ในการทำงานนะคะเพราะว่ามีอาชีพบางอาชีพที่จะโดน จำกัดโดยการที่สายตาคุณไม่ดีเนี่ยทำไม่ได้ ก็จะทำให้ลูกคุณเสียโอกาสที่นั่นไปที่ มีอนาคตที่ดีไป งั้นจึงแนะนำว่า ถ้าคุณมีประวัติครอบครัวเช่นพ่อแม่มีประวัติเรื่องสายตาสายตาเอียงหรือเผอิญพ่อแม่รู้ว่าตัวเองเป็นตาขี้เกียจหรือมีประวัติตาเขตาเหล่พวกนี้เป็นกรรมพันธุ์ได้หมดต้อกระจกต้อหินเป็นกรรมพันธุ์ได้หมดนะคะฉะนั้น ต้องเอาลูกมาตรวจโดยเฉพาะยิ่งเล็กๆยิ่งเล็กยิ่งดีแล้วค่อยมาตามกันว่าเราควรจะทำอะไรกันบ้างหรือไม่มีอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรแค่ติดตามเฉยๆนะคะ สรุปเรื่องสายตาในเด็กแล้วกันว่าถ้าลูกคุณเผอิญโชคไม่ดีจะมีสายตามีปัญหาของสายตา อันแรกที่จะถนอมสายตาก็คือหนึ่งต้องหาจักษุแพทย์ เพราะว่าการวัดแว่นไม่ได้ว่าไม่ให้วัดตามร้านแต่เนื่องจากว่าความร่วมมือของเด็กไม่มี จักษุแพทย์จะต้องใช้วิธีการวัดอีกวิธีหนึ่งแทนคอมพิวเตอร์ซึ่งพ่อแม่บางคนอาจบอกเอาไปวัดตามคอมพิวเตอร์ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเด็กมักจะเพ่งแล้วจะได้ค่าที่ผิดปกติ ไปนะคะอันนั้นเป็นอันที่หนึ่งคือหนึ่งต้องใส่แว่นให้มันถูกเข้ากับตาอันที่สองการใช้สายตาก็ควรจะใช้ตาอ่านหนังสือในที่สว่างไม่ใช่ที่มืดไม่อ่านหนังสือในรถนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือเวลาเราใช้สายตาเนี่ย ก็ใช้เฉพาะที่จำเป็นคือเด็กมีสายตาไว้เรียนหนังสือก็เอาไว้เรียนหนังสือมากที่สุดส่วนเกมหรือคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆทั้งหลายที่ปัจจุบันเล่นๆกันก็ต้องพยายามเพลาคือลดให้มากที่สุดเท่าที่จำเป็นแล้วกันจะบอกว่าหมดเดี๋ยวโดนผู้ปกครองโวยวายใส่แน่นอนโดยเฉพาะเด็กนะคะเพราะฉะนั้นก็อันที่สี่ก็คือให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงก็คือให้ไปวิ่งเล่นข้างนอกให้ไปดูสิ่งเขียวๆดูไกลๆการทอดสายตาไปไกลๆก็จะลดการเพ่งของตาทำให้ตามันคลายการบีบการเพิ่มของขนาดอาจจะช้าลงหรือไม่จำเป็นก็คือชะลออยู่ อันที่ สุดท้ายก็คือเด็กจะต้องได้รับการพักผ่อนของสายตาพอเพียงก็คือห้ามนอนดึก นะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยการนอนเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนาของสมองและการ ฟื้นฟูสายตานะคะงั้นห้ามลูกนอนดึกควรจะฝึกฝนให้ลูกนอนแต่หัวค่ำแล้วจะไม่มีการปวดหัวตอนไปโรงเรียนค่ะ
ไม่เพียงแต่เด็กที่ต้องถนอมสายตาเท่านั้นนะคะ ผู้ใหญ่ก็เช่นกันค่ะ การนั่งทำงานด้วยคอมพิวเตอร์นานๆ จะทำให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรม ซึ่ง1ใน10โรคที่พบจากโรคออฟฟิศซินโดรมก็คือ ต้อหินและตาพร่ามัว ซึ่งจะพบได้จากผู้ใหญ่อายุประมาณ 40 ปีขึ้นไปค่ะ
ของผู้ใหญ่ก็เหมือนกันค่ะคือถ้าเพ่งนานๆใครก็จะตัวเองทำงานกับคอมใครที่ทำงานคอมนานๆก็จะรู้ว่ามันก็จะเมื่อยและจะล้างั้นวิธีแก้ก็คือมีช่วงเบรกค่ะ คือทำสักครึ่งชั่วโมงเบรกสัก15 ถึง 10 นาทีแล้วก็มองไปไกลๆอาจจะมองผ่านกระจกออกไปก็ได้ให้ตามันได้พักอ่ะแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ นะคะคืออะไรที่มันก็เหมือนเราเดินนะคะถ้าเราเดินตะบี้ตะบันเดินทั้งวันแน่นอนขามันก็พังตาก็เหมือนกันนะคะแต่ตาอุทธรณ์ไม่ได้ขายังเจ็บได้ ยุคนี้เป็นยุคไอทีซึ่งทุกคนก็อยากให้ลูกตัวเองเนี่ยเก่งตั้งแต่เล็กแล้วก็ภูมิใจถ้าลูกเล่นคอมได้เล่น iPad เล่นอะไรได้แต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ against เป็นคนที่ต่อต้านเพราะว่าจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ย พบว่าคนไข้เมืองเป็นตาเหล่ ในเด็กอายุเล็กมากโดยเฉพาะตาเหล่เข้า เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยอาจจะให้คืออันนี้ไม่ได้เป็น ทฤษฎี 100% นะคะแต่จากที่ตรวจคนไข้แล้วเจอว่าเด็กคนไข้เราเนี่ย หลายอายุประมาณ2 ขวบเนี่ยเริ่มมีตาเหล่เข้าเยอะ เยอะกว่าที่เราเคยเจอตอนแรกๆตาเหล่เข้าคือตาเหล่เข้า ตาเหล่เข้า ตาดำเหเข้ามา เวลาเพ่งนะคะ เหตุผลอันนึงเพราะถามไปถามมาคือพ่อแม่ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกด้วย iPad หรือ iPhone หรือว่าโทรศัพท์มือถือ คือเด็กร้องไห้ก็ให้เล่นโทรศัพท์เพื่อให้เด็กหยุดร้องไห้ แล้วก็เด็กก็จะเพ่งคราวนี้ต้องเข้าใจว่าในการพัฒนาของสายตาเนี่ยอย่างที่บอกว่าสายตาเนี่ยเขาเริ่มหัดเรียนรู้การมองเนี่ยตั้งแต่0 ขวบเริ่มออกมาใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆกว่าจะพัฒนาเต็มที่เนี่ยคือประมาณ1 ขวบกว่าๆเกือบ2 ขวบ เป็นช่วงที่พ่อแม่ก็เริ่มเอาไอ้ของใกล้ๆเข้ามางั้นถ้าภาพไม่คมไม่ชัดแต่เด็กอยากเล่นเด็กจะเพ่งค่ะ งั้นจะเพ่งผิดไป คือจริงๆปกติเขาเรียก กลไกของการมองเนี่ยมองใกล้ปุ๊บตาจะเหเข้านิดนึงพร้อมกับซูมเหมือนก็เป็น automatic zoom lens เพื่อให้เห็นชัดงั้นถ้าตรงนี้เนี่ยเด็กยังไม่ทันเรียนรู้เรื่องการมองเลยเนี่ยไปทำไอ้พวกกลไกพวกนี้แล้วเนี่ยงั้นกลไกพวกนี้มันจะทำเป็นเหมือน overshoot ก็คือทำเกินไป พอมองใกล้ปุ๊บกล้ามเนื้อก็ฟึบ หนักๆเข้าก็คือกลายเป็นตาเหล่โดยปริยาย เคยแก้ก็ส่วนใหญ่ก็แก้หายถ้ามาเร็วนะคะคือแก้หายเพราะเราจะป้องกันไม่ให้เด็กซูมไม่ให้เด็กมองใกล้ งั้นทางที่ดีเนี่ย ของเล่นโบราณที่เราเล่นกันตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นเราเด็กๆเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ดี ไม้บล็อกใหญ่ๆหนังสือรูปภาพรูปใหญ่ๆ หรือว่า ไปวิ่งเล่นข้างนอก ม้าก้านกล้วยหรืออะไรแบบนั้นน่ะมันจะดีกับเด็กมากกว่า นะคะอันที่สองก็คือว่าเนื่องจากเด็กโดนใช้คอม หรือว่าใช้ อะไรที่เป็นเกมทั้งหลายเนี่ยตลอดเวลาและเด็กจะติดก็คือแทนที่จะละสายตาออกจากการมองใกล้ ก็จะทำให้เด็กที่ทำท่าจะมีสายตาสั้นก็สั้นเลยเร็วขึ้นมากขึ้น งั้นสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำว่าถ้าอยากให้ลูกมีสายตาที่ดีหรือสั้นน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเอางี้แล้วกันคืออาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็ให้มันสั้นช้าๆลงก็คือให้เด็กไปดู infinity เยอะๆก็คือไปดูไกลๆไปวิ่งเล่นเล่นกับสุนัขเล่นกับเพื่อนเตะบอลอะไรเงี้ยดูเขียวๆตามันได้คลายออกการเพ่งการที่ตามันจะกลายเป็นตาสายตาสั้นก็จะน้อยลงแน่นอนไอ้พวกกรรมพันธุ์ตรงนั้นเราคงแก้อะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้วิทยาการส่วนใหญ่จะเป็นตัวชักจูงให้เด็กสายตาเสียส่วนหนึ่งด้วย ถึงอยากฝากไปเหมือนกันว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าเราช่วยกันได้เนี่ย คุณก็จะมีลูกที่สายตาดี อีกอันหนึ่งซึ่งมันเป็นภาระของพ่อแม่ก็คือพ่อแม่ส่วนใหญ่ทำงาน ก็อยากจะนอนหรือจะเจอลูกก่อนนอนก็จะนอนดึกเด็กก็จะนอนดึกมาก นะคะหลังๆจะเจอคนไข้ส่วนใหญ่มาเนี่ยวงตาดำปีเลยถามนอนกี่ทุ่มก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแต่เพราะอะไรเพราะต้องคอยพ่อแม่กลับมา อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะคือกำลังจะฝากไปบอกว่าเลี้ยงลูกอย่าตามใจตัวเองต้องคิดถึง ชีวิตเขาคือเด็กต้องนอนให้เต็มอิ่ม นะคะแล้วก็จะทำให้สายตาดีทำให้สมองพัฒนาเพราะว่าเวลาเด็กหลับเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองได้การพักผ่อนได้การซ่อมแซมแล้วก็ได้มีการเจริญเติบโตของสมอง แล้วก็จะไม่มีปัญหาตอนโตไปโรงเรียนเนี่ย จะไม่มีการปวดหัวเพราะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งมาเพราะปวดหัวปวดหัวเพราะนอนไม่พอตอนโตตอนไปโรงเรียนแล้ว นะคะอันนี้ก็ต้องขอฝากไปด้วย
เพื่อให้ลูกน้อยมีพัฒนาการสุขภาพสายตาที่ดี ในช่วง Good Food ไปดูกันว่า สารอาหารประเภทใดบ้าง ที่จะช่วยให้ดวงตามีศักยภาพที่ดี เพราะพัฒนาการทางสายตาและการมองเห็นของลูกไม่ได้สมบูรณ์พร้อมตั้งแต่เกิด แต่จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆตามลำดับ อาหารหลายประเภทเป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุชนิดต่างๆ ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงและชะลอความเสื่อม รวมถึงอาการผิดปกติทางสายตา เรามาดูกันว่า วิตามินและสารอาหารใดบ้างที่ดีต่อดวงตาของเรา เราเริ่มด้วยวิตามิน A มีงานวิจัยระบุว่า วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น และยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดภาวะตาแห้ง เราจะหาวิตามิน A ได้จากที่ไหนบ้าง วิตามิน A มีมากในตับ ไข่แดง นม น้ำมันสกัดจากตับปลา มาการีน ผักที่มีสารสีเขียวจัด สีแสด สีเหลือง ที่ให้แคโรทีนมาก เช่น ผักบุ้ง มะละกอ ฟักทอง ผักตำลึง บรอกโคลี และแครอทค่ะ วิตามิน E ก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเรตินา ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระไม่ให้มาทำลายจอรับภาพภายในดวงตาได้เป็นอย่างดี วิตามินซีจะช่วยให้เส้นเลือดฝอยที่คอยส่งเลือดไปหล่อเลี้ยงดวงตาแข็งแรง ทั้งยังช่วยลดความดันของน้ำภายในลูกตา และป้องกันการเกิดต้อ มีการศึกษาอันหนึ่งพบว่าผู้หญิงที่รับประทานวิตามินซีมาอย่างน้อย 10 ปี มีความเสี่ยงที่จะมีอาการเลนตาขุ่นมัว ซึ่งเป็นอาการเริ่มแรกของโรคต้อกระจกลดลงถึง 77% นอกจากนี้เราควรเลือกรับประทานผลไม้ที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีการวิจัยพบว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีแอนโทไซยานินช่วยคลายความเหนื่อยล้าของดวงตา ช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืน และช่วยในการไหลเวียนเลือดในเส้นเลือดฝอยดีขึ้น และยังมีวิตามินซี วิตามินอี และไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยปกป้องและถนอมดวงตาไม่ให้โดนทำลาย ส่วนเด็กที่มีปัญหาทางสายตา หรือเด็กที่ใช้สายตามากๆ ในการอยู่หน้าจอโทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์ เป็นเวลานานๆ ควรรับประทานผักใบเขียว ข้าวโพด ไข่ ฟักทอง และองุ่นแดง เพื่อรักษาสายตาไม่ให้เสื่อมเร็ว เพราะอาหารดังกล่าว อุดมด้วยสารอาหารลูทีน และซีแซนทีน โดยเฉพาะข้าวโพดที่มีสารลูทีน สามารถป้องกันความเสื่อมของจุดรับแสงในดวงตา สารอาหารลูทีนและซีแซนทีน นอกจากจะพบมากในดอกดาวเรืองและโกจิเบอร์รี่แล้ว ยังพบในกะหล่ำ ผักโขม ถั่วลันเตา ผักกาด ต้นอ่อนกะหล่ำดาว ถั่วพิสตาชิโอ บรอกโคลี ข้าวโพด ไข่ และแครอท รวมทั้งผักใบเขียว ป้องกันการเสื่อมของเนื้อเยื่อดวงตา จากงานวิจัยของสถาบันดวงตาแห่งชาติของสหรัฐพบว่าการกินผักใบเขียววันเว้นวัน ช่วยในการเพิ่มขึ้นของเม็ดสี และป้องกันไม่ให้ตานั้นบอดได้ค่ะ ทั้งนี้สารอาหารบำรุงสายตาที่แนะนำนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ แต่ยังรวมถึงเด็กวัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน และวัยผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อาหารจริงๆเนี่ยไม่ได้เสริมว่ามีตัวไหนที่ทานแล้วจะทำให้ตามันดีหรืออะไรแบบนั้น แต่คือทานอาหารที่มีวิตามินเอเยอะหน่อย ผักเขียวผลไม้ คือเด็กมักจะไม่ทาน เพราะฉะนั้นการที่ช่วยทานพวกนี้มันก็จะทำให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรง รวมถึงตาด้วยค่ะ
เด็กๆ จะมีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมกับวัยนั้น คุณพ่อคุณแม่หรือผู้แวดล้อมเด็ก ควรฝึกให้เด็กๆทำกิจกรรมด้วยสองมือน้อยๆของเขา เพราะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกสมาธิ และเรียนรู้ให้กับเด็กๆซึมซับแบบไม่รู้ตัวค่ะ
เรื่องสมาธินี่เป็นเรื่องที่พ่อแม่ยุคใหม่นะคะให้ความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะในการให้ความสำคัญและคุณครูก็ให้ความสำคัญอันนี้ด้วยเราต้องบอกว่าสมาธิเนี่ยเป็นฐานที่สำคัญเลยในการเรียนรู้ของเด็ก ทีนี้ในการสร้างสมาธิโดยธรรมชาติเนี่ยคนเราน่ะมีสมาธิอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะแล้วก็แต่สมาธิเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าพัฒนาให้มันเพิ่มพูนได้จากผ่านการทำงานอันนี้เป็นสมาธิขั้นต่ำมากเลยเป็นสมาธิจากการทำงานซึ่งจะมีผลส่งไปทำให้เกิดการเรียนรู้ในห้องเรียนห้องเรียนก็ต้องใช้สมาธิจากการทำงานซึ่งจะเป็นคนละแบบกับสมาธิทางด้านของวิปัสสนาคนละแบบกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อพ่อแม่ต้องการสมาธิจากการทำงานวิธีการง่ายๆก็คือจะต้องฝึกให้เด็กหัดทำงานด้วยตัวเองตอนลูกเราอายุขวบ2ขวบเนี่ยต้องฝึกให้เด็กหัดกินข้าวด้วยตัวเองนะคะขวบหนึ่งเราจะมองเห็นเด็กฝรั่งวัดข้าวเข้าปากแล้วผูกเอี้ยมนั่งเก้าอี้คอกใช่ไหมคะ เด็กไทยขวบ2ขวบนั่งเก้าอี้คอกเหมือนกันผูกเอี้ยมเหมือนกันแต่พ่อแม่ป้อนให้พอพ่อแม่ป้อนให้เพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะตั้งสมาธิจากการตักข้าวเข้าปากกินก็ไม่มีไปละพ่อแม่ทำแทนไปละ พอโตขึ้นมา3ขวบถึง5ขวบเนี่ยจะเป็นช่วงวัยที่ต้องฝึกให้เด็กหัดช่วยตัวเองการติดกระดุม1เม็ดเป็น2เม็ดเป็น3เม็ดเป็น4เม็ดเป็น5เม็ดนี่คือการฝึกสมาธิผ่านการทำงาน ถ้าเผื่อพอทันทีที่เด็กติดไปได้เม็ดนึงแล้วพ่อแม่ทนไม่ได้แล้วพ่อแม่เข้าไปเสียบทำแทน อันนี้แหละค่ะเป็นการทำลายสมาธิจากการทำงานโดยพ่อแม่ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าพ่อแม่จะไปอาบน้ำแทนเด็กติดกระดุมแทนเด็กแต่งตัวแทนเด็ก แปรงฟันแทนเด็กป้อนข้าวแทนเด็กทำทุกอย่างแทนไปหมดเลยนะคะอันนี้จะเป็นการตัดขั้นตอน อีกด้านหนึ่ง 3-5 ปีเป็นช่วงวัยเรียนแบบเห็นแม่กวาดบ้านเด็กอยากกวาดด้วยเห็นแม่ล้างจานเด็กอยากล้างด้วยเป็นจุดขึ้นต้นในการฝึกให้เด็กหัดทำงานหลากหลายรูปแบบ และยิ่งทำได้นานขึ้นนานขึ้นเช่นตากถุงเท้าจาก1ชิ้นเป็น3ชิ้นเป็น5ชิ้นเป็น10ชิ้นเท่ากับฝึกสมาธิ แต่พ่อแม่ตอนช่วงลูกวัยนี้พ่อแม่กลับไปมองอีกแบบหนึ่งว่าไม่อยากให้เขามายุ่งรำคาญกลัวเลอะเทอะกลัวทำงานช้า ลูกเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ลูกเราขอให้ไปวิ่งเล่นก็พอขอให้เรียนหนังสือก็พอความคิดแบบนี้แหละค่ะเป็นความคิดที่อาจจะไม่ถูกต้องนักเพราะว่ายิ่งเด็กทำงานได้หลากหลายได้นานเท่าไหร่เป็นตัวสร้างสมาธิเท่านั้น เราอาจจะสร้างสมาธิอีกด้านหนึ่งคือผ่านการเล่นกีฬาตีลูกโป่งเป่านะคะไม่ให้ตกพื้นจาก1ลูกเป็น3ลูกเป็น5ลูกเป็น10ลูกเป็น20ลูกกระโดดเชือกจาก1ครั้งเป็น3ครั้งเป็น10ครั้งเป็น20ครั้งพวกนี้คือตัวฝึกสมาธิทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่เนี่ยไม่เข้าใจคำว่าสมาธิจากการทำงานว่ามีความสำคัญต่อการเรียนและพ่อแม่ไม่เข้าใจแม้กระทั่งวิธีการฝึกฝนว่าสามารถฝึกฝนผ่านการช่วยเหลือตัวเองฝึกฝนผ่านการทำงานบ้านฝึกฝนผ่านการเล่นกีฬาไม่เข้าใจแบบนี้แล้วไม่มีเวลาเล่นแถมปล่อยให้เด็กไปเล่นเกมติดเกมยิ่งเป็นตัวทำลายสมาธิใช่ไหมคะพอเจอกันแบบเนี้ยเราก็จะมองเห็นโอ้โหสมาธิสั้นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยสาเหตุส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดไม่ได้เกิดจากโรคสมาธิสั้นนะคะสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากวิธีการเลี้ยงดู
เด็กๆเปรียบเสมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์ที่ผู้ใหญ่สามารถแต่งแต้มสีสันลงบนผ้าขาวนั้น หากแต่ว่าสีที่แต้มนั้นจะมีสีขาวหรือสีดำ เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ทุกคนควรตระหนักและรับผิดชอบถึงผลที่กำลังตามมาในอนาคต
ธรรมชาติเป็นผู้กำหนดสรรพสิ่งบนโลกนี้ฉันใด พ่อและแม่ก็เป็นผู้กำหนดชี้แนะแนวทางให้กับลูกๆเดินทางไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ฉันนั้นนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ Living in Style ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ